กลับมาอยู่กันต่อครับกับรายการ O:IC ครับต้องบอกว่าเบรกนี้เนี่ยเป็นเบรกอวยผลงานของพี่ชายเรา
ครับ เบรกของเฮียเอง
<laughs> งานอวย
งานอวยตัวเองนะครับล่าสุดเฮียมีหนังสือวางบนแผงหนังสือ
งานอวยต้องมา <laughs> ฮะ
อีกเล่มหนึ่งแลน
คืออะไร
เฮอร์เบิล
Her World ไปถ่ายคู่กับใครมา
ใช่ ไปถ่ายคู่กับน้องมะลิมะลินี่เป็นน้อง Her World Idol คือทุกปีเนี่ยนะครับนิตยสาร
ครับ
Her World เนี่ยเขาก็จะมีการประกวด
อืม อ่าฮะ
น้องๆที่เป็น Her World Idol สาวๆนี่แหละ
ครับ
นะครับก็จะมีที่หนึ่งที่สองที่สามมี
อ่า
Popular Vote แล้วก็น้องที่ผมไปถ่ายชื่อน้องมะลิก็คือน้องคนนี้
เป็นผู้ชนะเลิศเหรอ
เป็นผู้ชนะเลิศ
ก็เลยไปถ่ายคู่กับเฮีย
แข่งเมื่อวานรุ่งขึ้นก็
จริงปะเนี่ย
มาถ่ายคู่กับเฮีย
คือเมื่อวานจบปุ๊บได้ผลประกาศปั๊บวันรุ่งขึ้นก็มาถ่ายเลย
ใช่ก็มารอเจอกับเฮีย
แล้วเป็นไงบ้างครับได้ถ่ายกับน้องมะลิถ่ายในคอนเซปต์อะไรครับอันนี้
อันนี้เป็นคอนเซปต์ แบบ เกาหลีเกาหลีนิดๆหล่อสวยหล่อสวย
เออ ผม ตอนแรกนะผมมองผ่านๆผมนึกว่าขึ้นปกกับใครเลยไหมน้องมะลิ
ใครฮะ
คิมบูบินนะ
โอ้โห
นึกว่าคิมบูบิน
งานอวยพี่
นึกว่าคิมบูบิน
ขอเป็นลีมินโฮได้ไหม
ไอ้ยังก็ได้ยังไงก็ได้
เฮ้ย
เนอะแต่เขาบอกว่าจริงๆวันนี้เนี่ยวางแผงวันแรกครับแต่ว่าทีมงานของเราไปดูชั้น สอง บี พี่แผงหนังสือไม่มีเลยสักเล่มหนึ่ง
ครับ แต่เดินออกเดินออกไปหน้าตึกก็เจอแล้วนะฮะ
เอานั้นเจอแล้วครับ
ครับผม
นะแผงแผงแผงหนังสือข้างล่างเลยไม่มีไม่มีสักเล่ม
ไม่มีสักเล่ม
ไม่มีสักเล่มหนึ่งบอกว่าวางวันแรกนะแต่ไปแล้วไม่อาจจะหมด
วันวันแรก อาจอาจจะยังมาส่งไม่ถึงใน
อาจจะหมด อาจจะหมด มีสองอย่าง
ในบางร้าน
มีสองมีสองอย่าง
คือหนึ่ง
หนึ่งคือขายหมดแล้ว
กับสอง
รถส่งความ สองอย่าง
รถส่งอาจจะไม่ได้คว่ำตอนขนมาลืมปิดหลังคา
อ๋อหล่น
ฝนตก
หล่น
หนังสือขึ้นอืดหมดแล้ว
หล่นหล่นอ่ะไปดูครับเดี๋ยวใครที่พอมีเวลาว่างนะครับตอนนี้เฮียนะครับอีกหนึ่งผลงานนะครับขึ้นปก
ครับ
Her World นะครับกับน้องมะลิ
แล้วปีหนึ่งเนี่ยคือ Her World เนี่ยนะครับคือจะมีผู้ชายได้ขึ้นปกแค่ปีละคนเท่านั้น
ใช่เหรอ
อ่า
แล้วปีนี้คือพี่เหรอ
ใช่
สิบสองเดือนมีคนเดียว
ครับ
คือพี่เหรอ
คือผม
สุดยอด
ปีที่แล้วใครรู้ไหมฮะ
ใคร
ไอเจมส์ครับผมเฮ้ย
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
ล้อเล่น
อ๋อ ตกใจ ถ้าเกิดเป็นไอ้เจมส์เขาไม่เลือกแล้วเขาจะเขาจับฉลากกันแหละ
คือไม่แน่ใจว่าปีที่แล้วใครนะฮะครับผม
อ่า นะครับติดตามได้นะครับแต่ว่านอกจากขึ้นปก Her World แล้วนะครับตอนนี้ครับผลงานฮะมีไม่หยุดไม่หย่อนครับ
ขึ้นปกเสร็จ
อ่า
ขึ้นเครื่องบินต่อครับ
ขึ้นเครื่องบินต่อพูดถึงมินิซีรีส์นะครับพุฒครับ
Love Flight รักสุดท้ายที่ปลายฟ้า
เออ ครับเป็นยังไงครับพี่
อ่าเรื่องนี้เล่นคู่กับแพทตี้ อังศุมาลิน
ครับ
นะฮะก็เป็นเรื่องราวของนักเขียนคนหนึ่งก็คือผมเอง
อืม นะ
นะฮะแล้วก็แอร์โฮสเตสสาวคนหนึ่ง
เออ
ก็คือแพตตี้
ครับ
อ่าเรื่องราวจะเป็นยังไงเรามี trailer มาให้ดู
เป็นตัวอย่าง
เป็นตัวอย่างไปชมกันก่อนครับรักสุดท้ายที่ปลายฟ้าครับ
ครับ Love Flight
คู่มือสำหรับนักเดินทาง โดยเหนือเมฆได้ฉาได้ทำงานที่ตัวเองฝันว่า ถ้าเกิดว่าวันหนึ่ง ฉันได้เป็นแอร์ก็คงจะดีอะค่ะ ไม่ ฟ้าขอโทษนะที่ฟ้าไม่ได้บอกอะแล้วอีกนิดเดียวเองอะฟ้าก็จะได้ทำมันอย่างที่ฟ้าฝันแล้วอะ
มีความสุขมากใช่ป่ะ กับการที่ได้หลอกคนอื่น
ฟ้า เธอมาถึงสิ่งที่เธอฝันแล้วนะ
ระหว่างความฝัน กับความรัก คุณจะเลือกอะไร
ทำงานวันแรกก็ช้าสุดเลยนะ
คุณแน่ใจได้ยังไงว่าแฟนใหม่คนที่คุณคบอยู่อ่ะ มันไม่ได้หลอกคุณ
คุณเอาเวลา ไปดูแลแฟนใหม่ของคุณดีกว่า
เธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีอยู่หรือเปล่า
เดี๋ยวพอดูแลส่วน economy เสร็จแล้วมาดูแลผู้โดยสารท่านนี้เป็นพิเศษเลยนะ
พี่เห็นอาม่าแก่ๆผมขาวใส่แว่นไหมครับ
เอาผ้าไปไหนอ่ะ
คุณ โอเคไหม
ฝันเหรอ แล้วผมเหรอฟ้า คุณเคยเห็นผมในสายตาบ้างไหม
มันคุ้มเหรอที่จะยอมแลกทุกอย่างเพื่อคนที่เรารักอะ
แอร์โฮสเตสไม่ใช่เดินสวยไปวันๆนะจำไว้
ฉันจะไปตามหาความฝันของฉัน ฉันจะไปจากชีวิตคุณ
ว้าตายแล้วตายแล้วหกเกือบหมดแก้วใช้ได้ที่ไหนคะ
เลอะเทอะอย่างเงี้ยฉันนั่งไม่ได้นะ
เราต้องการอัปเกรดเท่านั้น
เธอยังมีใจฉันคนเดียวยังรอฉัน
โอ้โหนะครับนอกจากนะครับตัวอย่างนี่มันตราตรึงใจครับ
ครับ
เพลงประกอบมินิซีรีส์เนี่ย
ครับ
มันฟังแล้วมันติดหูอ่ะ
เฮ้ย คนร้องมันแบบว่า
มันติดหูอะ
มีแววว่าจะเป็นศิลปินไง
เอ้ยแต่เสียงคุ้นๆเหมือนหนุ่มคนที่เขาออกมาสองซิงเกิลแล้วนะ เหมือนชุดเขาออกเขาปล่อยมาสองซิงเกิลแล้ว
คนบ้าเลยร้องเพลง monotone ใช่ไหม
บางวันนะฟังชิลตอนเช้านะ
ครับ
คนอะไรจัดรายการเปิดเพลงตัวเอง
คุณเชื่อไหมว่าเวลาผมต้องเปิดเพลงตัวเองอะอยู่ในห้องจัดอะปกติจะเปิดฟังนะ ปิด ไม่สามารถทนฟังได้จริง
นะครับแต่ว่าพูดถึงมินิซีรีส์เรื่องนี้หน่อย Love Flight นะครับรักสุดท้ายที่ปลายฟ้า
ก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องของคู่รักคู่หนึ่งแหละนะครับที่ความฝันมันแบบมันสวนทางกันคือผมเป็นนักเขียนก็เคยมีแฟนเป็นแอร์โฮสเตสแล้วก็ถูกทิ้งไปก็เลยแบบมีมีความรู้สึกว่าเกลียดแอร์โฮสเตสมากแต่ว่าแฟนผมคนล่าสุดที่คบกันอยู่เนี่ย
ครับ
ความฝันสูงสุดของเขาคือเขาอยากเป็นแอร์โฮสเตส
น้องแพตตี้
น้องแพตตี้
แล้วทำไงอะทีนี้
มันก็ต้องยังไงอะมันก็ต้องแบบ มีปากเสียงมันต้องมีตบมี
<laughs> จูบเหรอ แล้วพูดจูบจริงอะเป็นยังไงอะ
เฮ้ย
จริงอะ พูดจบจริงยังได้ใช้ไหมกับ
อะไรนะ
กับมินิซีรีส์เรื่องนี้ได้ใช้ไหม
ต้องรอดู
ฮะ
รักสุดท้ายที่ปลายฟ้านะฮะ
ไหนเมาส์น้องแพตตี้หน่อยน้องแพตตี้นี่คือแบบนางเอกในฝันของผมเลยนะ
แพตตี้ครับ
แพตตี้อังศุมาลินเนี่ย
แพตตี้กินจุ
กินจุแล้วยังไงต่อ
ล้อเล่นล้อเล่นกินไม่จุกินไม่จุ
กินน้อยกินน้อย
กินน้อย
แล้วยังไงต่อ
เอ่อแพตตี้ถุงทราย
ถุงทรายคือ ถุงทรายคืออะไร
เวลาเขาฉากด้วยกันต้องมีเสริมถุงทรายนิดๆใช่
อ๋อต้องต่อ ต้องต่อถุงใช่ไหม
ห้ามบอกว่าน้องเตี้ยนะน้องไม่ได้เตี้ย
ฮะ
น้องแค่กำลังอยู่ในช่วงการเจริญเติบโต
ใช่น้องเขายังเด็กเดี๋ยวต่อไปอาจจะสูงกว่านี้ได้อีก
อาสูงกว่านี้ได้อีก
เออสูงกว่านี้ได้อีกอ้าว
อ้าว
ฮัลโหล
เมื่อกี้เมื่อกี้นิกกี้พูดพี่พุฒไม่ได้พูด
พี่พุฒพูด
เมื่อกี้ได้ได้ยินแว่วแววแววแววว่าแพตตี้ถุงทราย
อ่า แพตตี้ถุงน้องแพตตี้ครับน้องแพตตี้ถุงทรายจริงไหมครับ
อ่าก็ก็มีบ้างก็พระเอกสูงไป
เออ
ไม่ใช่พระเอกสูงไปนางเอกเตี้ยไปนิด
เออ
อ่ะก่อนอื่นก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องแพตตี้อังศุมาลิน
แพตตี้ครับ
จ๋า
วันนี้ไม่ทำงานเหรอครับ
นี่เปล่านี่ป่วยๆนิดหน่อยอยู่บ้านค่ะ
ป่วยตลอดเลย
อยู่บ้านอ๋อคือตอนตอนไปถ่ายมินิซีรีส์กับพี่มีป่วยไหมมีป่วยระหว่างทำงานไหม
อาจจะไม่มีแต่ผมกลัวน้องเขาหักมาก
เพราะว่า
น้องผอม
ผอมเหรอ
เออ
เนอะเพราะน้องน้องน้องแพตตี้เขาผอมมาตั้งแต่แบบวัยรุ่นนะ
ตอนฉากทะเลาะกัน
ใช่หนูเป็นเงี้ยผิดเหรอคะ
เออผิดเหรอคะพี่พุฒ
ไม่
ผิดเหรอคะ
ไม่ผิดค่ะ อยากตกอยู่ในสภาวะ
ทิ้งตัว แพตตี้แพตตี้
ค่ะ
น้องแพตตี้ครับร่วมงานกับเฮียพุฒของเราเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีค่ะพี่พุฒก็น่ารักดีค่ะ
ใช่อย่าใช้คำว่า
พี่พุฒก็
ครับ
เป็นเป็นสายปลือค่ะ
เป็นอะไรนะ
สายปลือ
สายปลือสายปลือคืออะไรอ่ะ
พี่พุฒอาจจะไม่รู้คือหนูว่าแอบมองอยู่ห่างๆคือมันจะมีบางช่วงที่คือแบบ ตาปลือน้ำตาก็เริ่มแดง
อ่า
อยากจะถามพี่ว่าพี่ได้ได้นอนบ้างไหมคะวันหนึ่ง
อ่าไหนแก้ตัวหน่อยแล้วได้นอนบ้างไหมเราตอนนี้
ไม่ค่อยได้นอนครับแพตตี้
ทำอะไรอ่ะ
ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้นอนเหรอคะ
ทุกทุกวันนี้ก็ยัง
แนะนำให้หาเวลาพักนะคะ
แน่เป็นห่วงเป็นใย
อยากตกอยู่ในสภาวะ
ทิ้งตัว น้องแพตตี้แล้วนอกจากเป็นสายปลือแล้วพี่พุฒเขาดูแลเราดีไหมครับในกองครับ
พี่พุฒก็ ก็เหมือนน้องอยากได้อะไรก็หยิบเองทำเอง
อ่ะใช่มันมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
ใช่เพราะโตแล้วไง
ดูแลตัวเอง
มีมือมีเท้าไง
เป็นผู้หญิงก็ต้องดูแลตัวเอง
ใช่ค่ะ
แพตตี้แพตตี้แล้วเป็นไงบ้างครับรับบทบาทของแอร์โฮสเตสครับซีรีส์เรื่องนี้
ก็จริงๆก็ดีนะคะ คือตอนเด็กๆอ่ะเคยเคยฝันว่าอยากเป็นแอร์เหมือนกัน แล้วก็
ครับ
อ่า
มีโอกาสแบบเออได้มาเรียนรู้วิธีการเป็นแอร์จริงๆก็คือจะคือเมื่อก่อนเด็กๆเคยคิดว่าแบบการเป็นแอร์ง่าย
ครับ
อืม
แบบได้บินได้เที่ยวได้อะไรแต่ว่าพอไปแบบลองดูวิธีการจริงๆแล้วอะค่ะคือแบบไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดอะเราต้องแบบอึดต้องอดทนสูงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สนุก
อ่า เพราะว่า
อืม
ดีค่ะ
กว่าจะแบบเอาอาหารมาเสิร์ฟให้กับผู้โดยสารกว่าจะเสิร์ฟน้ำกว่าจะเข็นรถได้อะไรเงี้ยมันแบบมันยากมากเลยใช่ไหมแพตตี้
อ่า
ใช่ ก็ยิ่งถ้าเกิดเจอแบบผู้โดยสารแบบงี่เง่าหน่อยเนี่ยก็จะแบบอย่างพี่พุฒอะไรเงี้ยก็จะต้องเสิร์ฟบ่อย
อ่า โอ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว้เดี๋ยว
ย
พี่ไม่ได้งี่เง่าเลยนะได้ข่าวในเรื่อง
กว่าจะเดินเข้ากว่าจะเดินออกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋
เหรอจริง
โอ๊ย
อ
เปล่าเราเรา
ล้อเล่น ล้อเล่นนะคะ เดี๋ยวแฟนคลับดูอยู่ไม่ได้ตั้งใจ
เอองี่เง่าจริงหรือเปล่าพุดปลืองี่เง่าจริงหรือเปล่า
ไม่ก็ถ้าเกิดว่าเจอแอร์โฮสเตสสวยขนาดนี้มันก็ต้องงี่เง่ากันหน่อยไง
อ่า แน
เพราะว่าอะไรเพราะว่า
่
อ่า
เราก็ได้แบบเอ๊ะขอกาแฟหน่อย
เจอบ่อยๆขอน้ำบ่อยๆ
ขอน้ำหน่อย
ขอน้ำบ่อยๆ
ขอทิชชู่หน่อยขอไม้จิ้มฟันหน่อยมันเป็นแผน
อ่า เป็นธรรมดาเป็นธรรม่ดาอยู่แล้ว
ใช
อ๋อ
ในเรื่องในเรื่องในเรื่องเราชื่ออะไรนะจำได้ไหม
ปลายฟ้าค่ะจำได้ไหมคะอื
อ่า
อ่าแล้วจำได้ไหมว่าแฟนเราในเรื่องชื่ออะไร
ม
มหาสมุทร
ชื่ออะไร อ่า
มหาสมุทร
นั่นสิ
อ่าเงียบเลยอ่าแฟนแฟนเราในเรื่อง
ไม่มันมันก็ถ่ายมานานแล้วแบบสักพักหนึ่ง
อ่าแฟนเรา อ่าแฟนเราในเรื่องชื่ออะไรระหว่างเหนือเมฆหรือเหนือฟ้า
แพตตี้
อ่าติ๊กตักติ๊กตักอยู่ในเหนือเมฆค่ะถูกไหมคะ
เหนือเมฆเหนือเมฆในเรื่องแฟนตัว
เหนือเมฆค่ะเหนือเมฆ
แฟนชื่อเหนือเมฆนะ
เออ
โอเคนะ
ค่ะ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 จำได้แล้วค่ะ
โอเคแพตตี้ครับ พรุ่งนี้ครับ Love Flight ครับรักสุดท้ายที่ปลายฟ้าจะ on air ทาง GMM ยี่สิบห้า ครับเป็นตอนแรกและให้แพตตี้
ค่ะ
อืม
เชิญชวนแล้วก็ฝากถึงซีรีส์เรื่องนี้หน่อยครับ
ได้ค่ะก็สำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะคะจริงๆก็เป็นมุมมองเรื่องของแบบความรักแล้วก็ความฝันเข้ามาเกี่ยวข้องก็อยากให้ให้ช่วยกันดูแล้วช่วยกันลุ้นดูว่าสุดท้ายแล้วแบบเขาจะเลือกสิ่งไหนแล้วก็ฝากถึงคนที่แบบมีความฝันด้วยอะไรเงี้ยค่ะถ้าเกิดรู้ว่าตัวเองแบบอยากทำอะไรชอบทำอะไรก็อยากให้มุ่งหน้าไปไปสิ่งนั้นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ได้เลยครับขอบคุณนะครับแพตตี้หายป่วยไวๆนะ
ครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบ
ครับไว้
พักผ่อนเยอะๆนะคะ
ายบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่
ครับผมครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
ะ น้องแพทตี้อังศุมาลินนะครับนางเอกโอ้ตาปลือเลย
ฮะ
ตาปลือเลย
เดี๋ยวอินอินในบทบาทไง
นะตาปลือแต่พี่แพทตี้อังศุมาลินผมชอบตั้งแต่แบบเด็กๆนะ
อ่า
เมื่อก่อนที่เขาเล่นเล่นหนังอ่ะ
อ่าอ่า
เล่นหนังเรื่องแรกอ่ะ
ครับ
ที่เล่นกับแม็กชาลีกับไมเคิลอ่ะ
อ๋อ
ตี ที เอส อ่ะ
เรื่องอะไรนะ
เออ
เอ
ปิดเทอมให่ญ่หัวใจว้าวุ่น
อ ปิดเทอมใหญ่
หัวใจว้าวุ่นนั่นผมชอบตั้งแต่ตอนนั้นอ่ะเออชอบมาตลอด
อ่าแล้วแล้วตอนนี้
ตอนนี้ยังชอบอยู่เอ้ยยังชอบอยู่
อันนี้ พูดไม่เก่งพูดไม่เกรงใจพี่แดนเลยนะ
มันเพราะว่าทิ้งตัว
อ่ะงั้นถ้าใครชอบรอดูพรุ่งนี้นะครับสำหรับ Love Flight นะครับรักสุดท้ายที่ปลายฟ้า
ครับ
นอกจากมีพี่พุฒพี่แพตตี้แล้วนะครับ ยังมีพี่ปิ่นเกตมณี
อ่า
พี่เป็นเอ่อพี่ปิ่นเกตมณีนี่ก็จะมาเล่นเป็นหัวหน้าแอร์โฮสเตส
เป็นแอร์โฮสเตสรุ่นใหญ่ฮะ
ครับมีพี่ม้า มีพี่โหน่งวสันต์แล้วก็มีอีกหลายคนมากๆนะครับที่รวมอยู่ในซีรีส์เรื่องนี้
ครับ อืม ครับ
ครับ
นะครับยังไงก็ดูด้วยนะครับ อีกหนึ่งซีรีส์นะครับของพี่พุฒนะครับ Love Flight รักสุดท้ายที่ปลายฟ้านะครับ ก็เริ่มวันที่ สิบ ตุลาคมนี้กี่โมงครับพี่พุฒย้ำอีกทีหนึ่ง
ครับ หกโมงครึ่งครับทาง GMM25 นะครับ
อ่าดูด้วยดูด้วย
O I C.
Nobody does a one, two, three.